แม่จ๋าจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินมาไอ้นี้โครงการก้าวทำพ่อนะ
เอาแล้วทั้งคืนไหมกี่ชั่วโมงเสร็จจะได้รถ
อันนี้ประมาณเดี๋ยวเที่ยงเที่ยงก็สุกหมดแล้ว
ลงเมื่อกี้เนี้ยเที่ยงสุก
ครับผม ฮะอันนี้เพิ่งจุดเมื่อสักพักนึงเนี่ยอันนี้ก็เริ่มเริ่มติดอ่ะพอไฟเริ่มขึ้นก็คือข้างในเขาเริ่มจะคายแก๊ส
ไม้แห้งเผาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ครับผม ถ้าไม้แห้งก็จะติดไวถ้าไม้สดก็จะช้าหน่อย มันแล้วแต่ไม้ครับผม
อันนี้
สดเป็น
ถ่านที่ได้ออกมาแล้วเป็นไง
โหเลยนู้นจุลินทรีย์ขังสั่งข้อแสงแดงแจ๋และจุลินทรีย์ขังสั่งข้อแสงเต็มเลย มาดูงานกันได้เลยนะเนี่ย
ถ่านที่เผาแล้วเหรอเนี่ย
ดี
ใช่อันนี้เผาแล้วอันนี้
อ๋อใช้อันนี้คือใช้นี้เผาใช่ไหม
ใช่ครับผม
อืมโห
โอ้ที่บ้านอยากทำบ้างว่ะ
ไหนไหนดูที่
โอ้มัน
ซื้อถัง
เอ้ย
เยอะ
ได้ขายถังด้วย
ขายถังด้วยโหมีถัง
เหรอ ขายขาย
ก็
จำหน่ายด้วย
ไง
ใบละห้าพันห้าถ้ามีน้ำส้มพันไม้
อ๋อไหนไหนดูพี่เห็นดูถ่าน
เนี่ยครับผม
อ๋อ
อันอันนี้คือถ่าน
อันนี้ทานกะลาอันนี้ถ่านไม้
กะลา
ไหนไหนไหนถ่านกะลา
เออ
อันเนี้ย
มีถ่านทั่วไปไงเป็นก้อนเป็นนั่นเออ
ทีนี้ถ่านทั่วไปอู้ไม้แห้งๆยังเป็นก้อนอย่างนี้เลยเนาะ
ครับผม ไม้แห้งแล้วอันนี้ก็จะเป็นพวกเศษไม้
เฮ้ยโอ้โห
มันจะแก่ง
โอ้โห
เฮ้ยพี่เถียนห้าพันมันน่าลงทุนเนาะไม้เป็นเราเยอะแยะในสวนเนาะ
จังเลยโอ
ถังอะเหรอ
เออ้ ห้าพันห้า
ไอ้กระแหลมมันก็ไปซื้อแบบมีน้ำมันพืชเก่าล่อก็มี
มีอันนั้นก็
เออหลายอย่างเลยแบบ
หลายอย่าง
เออหลายประเภท
โอ้ยจีต้นเลมอน
อันนี้คือเป็น นั่น
มะละกอเหลืองแล้วไหนถ่านกะลาโลละสิบบาทนะ
อ่าถ่านกลาก็อยู่ในกระสอบนะครับผม
โหกะลามันยีพิษเยอะเนาะ
กะลา
อ้าว
อะ นะ
โหแพง
แพงถ่านกะลาแพง
แรงไฟมันแรง
เขามารับถึง
นี่ไงกะลากะลาแบบนี้เขาเอามาทุบมาป่นก่อน
นี่เขาป่นมาแล้ว
เขาป่นมาแล้วแล้วก็เอามาเผากิโลละสิบบาทเนี่ยขอดูหน่อยสิไอเนี่ยเขาเขาบอกว่ามันไม่มีควันไม่มีอะไรเลยมันดีมากพี่
ใช่ครับผม
ทาน
เถียน
ไม่รบกวนข้าง
กะลาเนี่ย
จ้ะ
บ้านเนาะ
ยิ่งถ้าเอาไปป่นอัดก้อนแล้วเขาว่ามันแพงมากเลยเนี่ย
ก้อนก็มีอยู่
กิโลละสิบบาท
อาจจะเหมือนแบบอะไรน้ำกับข้าวปั้นอะไรอย่างคนเขา
ใช่ครับผม
ปั้นให้เป็นก้อน
ไม่ใช่อัดแท่ง
มันมีเครื่องอัดอยู่เนี่ยอันนี้คือเครื่องอัด
แท่งมีตรงนั้น
อ๋ออาจ
ใช่เครื่องอัด
โอ้
อาจให้เป็นแบบไอ้ถ่านหมูกระทะอะไรน่ะ
อ่าใช่ครับผมอัดเป็นแท่งเลยอันนี้คือ
อ่า
รีดออกมาอ๋อ
เครื่องอัด ครับผม
อ๋อนี่ไง
ตัวนี้ยังทำไม่เสร็จตัวเสร็จอยู่ด้านนู้น
แล้วอีนี่กะลาใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เป็นถ่านเศษถ่านนะผมถ่านไม้
ถุงเท่า ถุงเท่าไหร่อย่างเงี้ย
อันนี้ขายสามสิบบาท
ถุงนึงอ่ะ
ครับผม
เอ้ยน่าซื้อไปใส่ปลูกโคนลองลองก้นกระถางอะพี่เถียน
ถ้า ถ้าอย่างพวกนี้ก็อ่า
ทานป่นนะ
ถ่านเนี่ย
อย่างนี้ยี่สิบ
อย่างเงี้ย
เนี่ย
อย่างนั้นสามสิบอย่างนี้ยี่สิบ
อันนี้ยี่สิบอันนี้อันนี้สามสิบ
อันนั้นจานใช้หุงข้าว
อันนี้คือถ่านหุงข้าวทั่วไปเป็นไม้พวกนี้ไม้ที่แกะให้ดูครับผมเนี่ยไม้เนี่ย
อ่ะแล้วทำไมยี่สิบทำไมได้เยอะ
ก็ อันนี้คือก็ประมาณโลฝ่าก็ประมาณเนี้ยผมขายอยู่ยี่สิบบาทเขาขายกันยี่ห้าสามสิบมั้ง
ก็ส่ง ก็ส่งเขาแต่ถ้าซื้อตามร้านค้าน่าจะสามสิบบาทแต่เนี้ยเราส่ง
อันนี้เราขายเอง
อ่ามันเป็นแหล่งเออแล้วก็ไปเรื่อย
เราขายเองเรานั่นเอง
ยิ่งเอาไปขายกรุงเทพยิ่งห้าสิบยังได้เลย
แล้ว
แล้วแกงแกงแกงเนี่ยเดี๋ยวฟังเสียงถ่านเนี่ย
อืม ไม้อะไร
อันนี้เป็นไม้
เศษก่อสร้าง
ใช่ครับผมมันจะเศษไม้ก่อสร้าง
ไม้ยางไม้แข็งแข็ง
ใช่ผมไม้ยางเผาได้ทุกชนิดทุกไม้ ถ้าเป็นด้านหน้าก็ดูจะมีอ่าสับปะรดที่เผาเป็นถ่านแล้วก็
ไหนมาดูสิมาอวด
ไม้ ไม้ไม้ลูกชิ้น
โน่นน่ะน้ำฟันนี่นู่นใช่ไหมน่ะ
อ๋อ
ใช่ครับอันนั้นคือจุลินทรีย์ข้อแสงครับผม
มะละกอ
แล้วก็ฉีดรถพวกนี้ครับผมเนี่ยจะออก
เนี่ยครบ
สับปะรดเอามาทำเป็นถ่านได้
ไหนที่เขามันไอ้นั่นใส่ตู้เย็นไงพี่เถียนมันจะดูดกลิ่นน่ะ
สับปะรดอ่ะ
จ้ะสับปะรดผลไม้ใช่ไหมที่เขาเอาไปใส่ตู้เย็นใช่ไหม
ได้ครับผมจะเป็นผลไม้ก็ได้ถ้าใส่ตู้เย็นเลยจะจะเป็นพวกไม้ไผ่ไม้ไผ่จะดีกว่า
ไม่รู้กินนะนะ
เหรอ
ครับผมเพราะว่าไม้ไผ่มันจะมีโพรงอ่าดูดกลิ่นมันจะดีกว่า
อะ เอาไหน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 มาบ้านเขาแล้วนี่ อ๋ออีนี้ เอ้ย
อันนี้คือสับปะรดที่เผาเป็นถ่านแล้วครับ
เอ้ย
ที่เผาเป็นถ่านแล้วแล้วก็เนี่ยจะเป็นอันนี้คือจะเป็นพวกไม้ลูกชิ้น เนี่ย
อืม
อืมอืม
อันนี้เราเราก็มาบดบดก็จะเป็นอัดเป็นแท่ง
โอ้นี่เนี่ยที่มัน
เนี่ย
เออเออเนี่ย
แพงๆอ่ะ
แล้วก็เนี่ยคือถ่านดูดกลิ่นก็จะมีส่วนผสมของอ่าไม้ไผ่แล้วก็มีไม้เบญจพรรณ
ร้านหมูกระทะ
จะกินในตู้เย็นน่ะแพงไหมเนี่ย
ผสมอยู่ อ่า อันนี้ขายอยู่อ่าห้าสิบบาทครับผม ลองลอง
อ๋อ
ลองแบ่งไปใช้ดูครับอ่ะคนคนคนละแพ็คลองไปใช้ดู
โอ้โห
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้ะ
ลองไปใช้ดูครับผม
นี่มาได้เลยนะเฮ้ยไม่แพงเนาะ
เออเออโฆษณาให้เขาหน่อยดิ
นี่
อันนี้ก็อันนี้เป็นเศษไม้ทุกชนิด
เด็กอย่างนี้ใช่ไหมที่ห้าพันเนี่ย
ใช่ครับผมตัวนี้มันจะมีน้ำส้มพันไม้อันนี้คือน้ำส้มพันไม้ที่เราเอ่อกันเผาถ่าน
เออดักมีท่อดักออกมา
อ่าใช่ครับผมเนี่ยตัวนี้จะเป็นท่อดัก
โอ้ยมีเงินหน้านะเนี่ย
ถ่านออกมา
แล้วจุดเชื้อไฟล่อครั้งเดียว
ใช่ครับผมพอจุดไฟดีอ่าพอข้างในติดดีแล้วเราเราเราก็จะปล่อยทิ้งเลย
พอให้ในมันติด ก็ปล่อย
พี่เถียนบ้านเราอะไม้ไร่ในที่เราอะเยอะแยะ
เออก็โหไม้ทิ้งแล้วเผาไว้ถ่านไม่เป็นอยู่เนี่ย
แล้วก็อันนี้คือเครื่องอัดช่วงนี้มันไม่มีเวลาอัดไม่มีเวลาทำก็
ไอ้นี้
เนี่ยเป็นท่อนมาเนี่ย
สวนสมุนไพร
ครับผม
อัดแท่งถ่านนะโอ้โห
อัดแท่งถ่าน แล้ว
ไล่
เครื่องอัดแท่งแพงไหม
ก็ อ่ามันแล้วแต่ครับประมาณสามสี่หมื่น
อืม
แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเครื่องปั๊มจาน
จานทำจากใบไม้อ่ะ
ใช่ครับผม
โห ว่าอีกบ้านเรามีด้วย
มีครับผมอันนี้เผอิญอ่าเนี่ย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 
นี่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 พี่เถียนนี่เฮ้ยลพบุรีบ้านเรามีแล้ว
เนี่ยครับผม
จานใบไม้กับไห่กับ
อันนี้มี มี ใช่ครับผมอันนี้ผมทำมาประมาณสองปีอยู่ที่ศูนย์ทำมาตอนนี้คือไปทั่วประเทศ
ลูกหนึ่งประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ใช้ความร้อนความร้อน
อ่าที่
น้ำยาเลยนะ
ตัวนี้คือไม่มีน้ำยาลูกนึงก็ประมาณสามบาทสองบาทห้าบาทแล้วแต่รูปทรง
กับไผ่กับไอ้นี่ไงพี่เถียนกับตาลกับไอ้กับปาล์มกับหมากอะ
กาบปาล์ม อ่า
ใบไม้ใบ
ใบไม้แล้วก็เป็นพวกใบไม้ก็ใช้ต้นกล้วยทำเป็นใยโครงโครงสร้างแล้วเอาใบไม้มาใส่อีกทีหนึ่งก็ใช้ได้เหมือนกัน
กาบมันอะ อุ้ยลพบุรีบ้านฉันมีแล้ว อู
อ้าวความสามารถของคน
้ เฮ้ยเราไม่รู้ว่าลพบุรีบ้านเรามีเราได้แต่นอนส่องส่องส่องในเควส
อันนี้ก็ถ้ารายละเอียดต้องเข้าไปที่เพจศูนย์เก้าตามพ่อจะมีทุกนั่นทุกทุกทุกช็อตเพราะว่าเราทำกันอยู่
อ๋อ
อันนี้ทำทำมามาสองปี
ก้าวตามพ่อบางขันหมากพิมพ์มาเลยนะปักหมุดไปเลยก้าวตามพ่อบางขันหมากลพบุรีจ้ะอำเภอเมืองลพบุรี ดีจริงดีจริง
มันทำนี่ก้าวตามพ่อใหญ่ดี
อันนี้คือเป็นเป็นฐาน
ดินได้เดือนไง
อันนี้เป็นฐานเรียนรู้